ลดน้ำหนักลดพุงนะครับ อย่าเริ่มจากการทำ IF เด็ดขาดนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลายคนเนี่ยที่เคยลดน้ำหนักด้วยตนเองมาก่อน แล้วก็เขาบอกว่าทำ IF 16/8 แล้วดี บางคนยังไม่รู้เลยว่า IF คืออะไรนะ แต่ว่าเขาบอกทำแบบนี้สิ หยุดกิน 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง ให้กิน 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น บางคนก็บอกให้กินเที่ยงถึง 6 โมงเย็นทำแบบนี้แล้วจะผอมนะ แต่สุดท้ายทำตามเขาแล้วไม่ผอมนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วหมอหนึ่งจะพูดสิ่งที่ถูกต้องให้เอาไปลงมือทำด้วยโอเคไหมเพราะนั้นใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับอยากกลับไปสุขภาพดีอีกครั้งคลิปนี้มีทั้งความรู้มีทั้งแรงบันดาลใจมีทั้งกำลังใจนะครับให้เอาไปเต็มๆเลยนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักลดพุงแบบยั่งยืนนะคำว่าแบบยั่งยืนแปลว่าถ้าเราทำถูกต้องเราจะลดน้ำหนักได้เรื่อยๆแล้วเราจะไม่กลับไปโยโย่อีกแล้วด้วยนะครับแต่อย่าเริ่มจากการทำ IF เด็ดขาดหมอหนึ่งไม่ได้บอกว่าการทำ IF นั้นไม่ดีนะครับทำ IF จำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำแต่ถ้าคุณทำไม่ถูกวิธีเนี่ย1คุณจะท้อแล้วคุณจะรู้สึกว่า IF ไม่เห็นดีเลยไม่ได้ผล 2คุณจะรู้สึกว่าทำไมมันยากจังเคยคิดแบบนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปความคิดคุณจะเปลี่ยนไปเลยว่าอ๋อจริงๆมันง่ายแบบนี้เองเหรอเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหักโหมเหมือนคนอดอาหารก็สามารถลดน้ำหนักได้เพราะหลายคนเข้าใจว่า IF คือการอดอาหารอดมื้อนั้นอดมื้อนี้จริงๆไม่ใช่เลยง่ายกว่านั้นมากๆนะครับเนาะตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนแล้วก็คนที่ติดตามหมอหนึ่งนะครับนะหลายคนเนี่ยติดตามใน YouTube นะบางคนเพิ่งเจอ2สัปดาห์เอาไปลงมือทำตามนะเริ่มผอมแล้วบางคนติดตามมา 3 4 5 เดือนเพิ่งมาบอกหมอหนึ่งว่าอุ้ยติดตามมาสักพักแล้วค่ะเราเริ่มทำตามตอนนี้ลดไป10โล20กิโลแล้วหมอหนึ่งดีใจด้วยมากๆนะครับอย่างที่บอกเนาะอยากให้ฟังเสร็จปั๊บเอาไปลงมือทำตามนะครับมันจะมีประโยชน์มากๆเลยเนาะหมอหนึ่งจะรู้สึกหายเหนื่อยเลยถ้าสมมุติว่าคุณเอาความรู้ที่หมอหนึ่งพูดบางทีหมอหนึ่งก็พูดซ้ำๆหลายคนก็ถามว่าเหนื่อยไหมนะครับแต่ละคลิปก็พูดคล้ายๆกันนะแต่บอกเลยว่าไม่เหนื่อยแต่ละคลิปมันจะมีอะไรที่เป็นแก่นหลักอย่างเช่นพีระมิดความผอม5ขั้นตอนเนี้ยเป็นแก่นหลักแต่มันจะมีกำลังใจและมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันไปในแต่ละคลิปก็อยากให้กลับไปไล่ดูให้ครบนะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่านับถือคุณหมอมากเลยพูดซ้ำๆเรื่องพีระมิดจนเริ่มมีความรู้แล้วก็ลองทำเองตั้งแต่ปีที่แล้วเริ่มจากน้ำหนักหลักร้อยใครที่บอกว่าตัวเองน้ำหนักเยอะลดไม่ได้แน่เลยคนนี้เริ่มจากหลักร้อย ถ้าด้วยเทคนิคเดียวกันที่ผมสอนคุณก็ต้องลดได้เหมือนกันสิถ้าคุณยิ่งน้ำหนักน้อยกว่าเขาคุณยิ่งลดง่ายถูกไหมตอนนี้เนี่ย70บวกลบ2อ่ะก็68 70 72ประมาณนี้เนาะลดเป็น 30-40 กิโลเลยนะเก่งมากนะครับพอใจมากๆแล้วแล้วก็มีความสุขด้วย keyword คือลดน้ำหนักนะวิธีที่ถูกต้องวิธีที่ดีต้องเป็นวิธีที่มีความสุขเพราะมันจะทำให้คุณทำได้ตลอดชีวิตโอเคไหมซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้ฟังต่อนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำแบบนี้ไปได้ตลอดชีวิตเป้าหมายคืออีกแค่ประมาณกี่กิโลเอง 3-5 กิโลเองแล้วก็จะ maintain แบบนี้ไปได้ยาวๆก็ขอให้คุณหมอมีความสุขเจริญในทุกๆด้านก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับพรใดอันประเสริฐก็ขอให้ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ได้พรนั้นไปด้วยโอเคไหมนะครับอันนี้อีกท่านหนึ่งนะครับขอบคุณหมอหนึ่งค่ะลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตไอ้คำว่าครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยนักเรียนผมอ่ะเขาเป็นคนพูดกันนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาลดครั้งสุดท้ายในชีวิตได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ตอนแรกหมดหวังกับการลดน้ำหนักแล้วพอดีเลื่อนมาเจอหมอหนึ่งโดยบังเอิญนะครับแล้วก็ลองทำตูประวัติไปปรากฏว่าไง4เดือนลดไป10กิโลนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ได้กำลังใจก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นลดน้ำหนักกันนะครับคราวนี้สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ทำไมหมอหนึ่งถึงพูดว่าลดน้ำหนักอย่าเริ่มจากการทำ IF นะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาพูดทบทวนเรื่องพีระมิดความผอมเรามาดูรูปนี้กันก่อน การที่คนเราจะลดน้ำหนักได้นะครับหมอหนึ่งจะพูดง่ายๆแบบไม่ใช่ศัพท์การแพทย์เลยเนาะมันจะมีอยู่แค่2ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับคือจากตอนนี้ที่เรากำลังอ้วนนะแล้วอันนี้คือเตาเผาพลังงานเตาเผาพลังงานนะครับ แล้วก็อันนี้คือตอนที่เราเป็นไงผอมแล้วจากคนอ้วนไปเป็นคนผอมเนี่ยมันจะมีกระบวนการอยู่แค่นี้ง่ายๆเลย คนที่กำลังอ้วนถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักได้ดีร่างกายจะต้องยอมปล่อยไขมันออกมา แต่บางคนเนี่ยไปโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสที่อะไรไปโฟกัสที่ทำยังไงเตาเผาพลังงานฉันจะเยอะขึ้นมีอะไรไหมคุณหมอที่กินแล้วพลังเตาเผาพลังงานดีขึ้นเขาบอกว่าอันนี้กินแล้วเพิ่มการเผาผลาญฉันก็เลยซื้อมากินสุดท้ายเป็นไงผอมไหมไม่ผอมแล้วบางคนที่ไปกินยาลดน้ำหนักกาแฟลดน้ำหนักที่บอกกระตุ้นระบบเผาผลาญนะสุดท้ายกลายเป็นไทรอยด์เพราะว่าเขาแอบใส่ยาไทรอยด์ในนั้นดีไหมไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆโฟกัสทีละ step ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบร่างกายยังไม่ปล่อยไขมันมาใช้เลยแต่ตัวเองจะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญมันมีประโยชน์ไหมครับไม่มีที่หมอหนึ่งต้องพูดแบบนี้เพราะอย่างคลิปที่ล่าสุดที่เพิ่งลงไป2วันที่แล้วหมอหนึ่งบอกว่าอะไรการลดน้ำหนักคุณต้องรู้จักการสลับระบบพลังงานเพราะร่างกายของคนเรามีระบบพลังงานอยู่แค่2ระบบบางคนพูดตามได้แล้วเนาะคือ1ใช้น้ำตาลกับแป้ง2ใช้ไขมันถ้าสิ่งที่ร่างกายปล่อยออกมาเป็นน้ำตาลกับแป้งคุณมีระบบเผาผลาญพลังงานที่ดีคุณก็ไม่ผอมหรอกเพราะมันเอาแต่น้ำตาลกับแป้งไปเผาระบบเผาผลาญพลังงานของคุณมันไม่รู้นะว่าเอาอะไรมาเผาคุณใส่อะไรเข้าไปมันก็เผาผลาญอันนั้นคุณใส่ไขมันเข้าไปมันก็เผาผลาญไขมันคุณก็ผอมคุณใส่น้ำตาลกับแป้งเข้าไปมันก็เผาผลาญน้ำตาลกับแป้งไขมันก็อยู่เท่าเดิมคุณก็ไม่ผอม เห็นภาพไหมเพราะนั้นอย่าเพิ่งไปโฟกัสไอ้ step การสร้างเตาเผาพลังงานอันนี้มันเป็น step หลังๆ step ที่คุณต้องโฟกัสก่อนคือ step ที่ทำยังไงที่เรากำลังอ้วนอยู่แล้วจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าไขมันออกมาได้ไม่ได้ให้ร่างกายใช้แต่น้ำตาลกับแป้ง step มีอะไรบ้างที่ทำให้ร่างกายสลับระบบพลังงานได้ดีอันที่1คือ ร่างกายเราอ้วนจากอะไร ร่างกายเราอ้วนจากการที่เราเนี่ยกินน้ำตาลกับแป้งเยอะ ไม่ได้อ้วนจากการกินไขมันเยอะนะจำไว้เลยนะ เป็นความเชื่อ 30-40 ปีที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าอยากผอมต้องกินอาหาร low fat เพราะว่าอาหารที่ไขมันเยอะเนี่ยแคลอรี่มันเยอะ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้ว เพราะอะไร เพราะ 30-40 ปีที่ผ่านมากินแต่อาหาร low fat แต่ผอมไหมครับ ไม่ผอม มีแต่คนอ้วนเต็มไปหมดเลย เพราะอุตสาหกรรมที่เป็นพวกขนมเบเกอรี่หรือน้ำตาลต่างๆ มันเยอะนะครับ และเราก็ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วร่างกายใช้น้ำตาลเป็นพลังงานด่านแรก แต่เราอ้วนเพราะว่าร่างกายของเรามันมีน้ำตาลมากเกินกว่าที่ต้องการจะใช้ พอน้ำตาลในเลือดมันเหลือก็ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหน เพราะถ้าร่างกายไม่เอาน้ำตาลในเลือดที่มีอยู่ไปเก็บ คุณเจาะเลือดมาน้ำตาลได้ 400 เพราะร่างกายไม่ยอมเอาน้ำตาลไปเก็บ คุณจะเป็นอะไร คุณจะเป็นเบาหวาน แล้วเลือดที่มีน้ำตาลอยู่เยอะวิ่งไปที่สมองก็เหมือนเอาสมองไปแช่ในน้ำเชื่อม สมองเสื่อมไหมครับ เสื่อม เอาเลือดที่น้ำตาลเยอะๆไปแช่ที่ไต ไตเสื่อมไหมไตเสื่อมฟอกไตอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นร่างกายเราฉลาด เฮ้ย น้ำตาลใช้ไม่หมดหรอ กินน้ำตาลเยอะกินหวานเยอะ งั้นเอาน้ำตาลที่ใช้ไม่หมดไปสะสมในรูปไขมันแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราอ้วนอ่ะหลักๆ มาจากอาหารที่น้ำตาลเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ร่างกายคุณปล่อยไขมันออกมาได้ดีๆ คุณต้องหยุดกินเครื่องดื่มและขนมที่มีน้ำตาลก่อนนะ คลิปที่แล้วก็พูดเรื่องนี้ไปแล้วถูกไหม อันที่2อะไรอีกที่จะช่วยให้ร่างกายปล่อยไขมันออกมาได้อีก ลดปริมาณของอะไรลง ลดปริมาณของแป้งลงสิ แต่หลายคนไม่เข้าใจว่าแป้งคืออะไร แป้งได้แก่ข้าวเส้นขนมปังผักหัวและผลไม้ พวกนี้คือกลุ่มแป้งทั้งหมดเลย แต่บางคนบอกว่าผมเจอบ่อยมากเลยนะนักเรียนที่เรียนลดน้ำหนักกับผมในกลุ่ม VIP เนี่ยนะครับ ในนั้นเนี่ย 20% เลยเข้าใจว่าคุณหมอคะ คุณหมอบอกว่าให้ลดแป้ง ดิฉันลดข้าวแล้วค่ะ หนูลดข้าวแล้วค่ะ ผมลดข้าวแล้วครับ ไม่เห็นผอมเลยคุณหมอ เรียนไปเรื่อยๆ พอไปเจอบทที่ 8 เป็นบทเรื่องผลไม้ คุณหมอครับ ผมรู้แล้วครับทำไมที่ผ่านมาผมไม่ผอม อ๋อ ผมไม่กินข้าวครับ แต่ผมกินผลไม้เยอะมาก พอนับแล้วเทียบกันเนี่ย โอ้เท่ากับข้าวประมาณ6ทัพพีเลยครับ มันจะมีวิธีเทียบเนาะนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยแต่พอเรามีความรู้เราจะรู้แล้วว่า อ๋อ เราพลาดอะไรไป เพราะฉะนั้นคำว่าแป้งลดแป้งในที่นี้คือข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้ โอเคเนาะนะครับหมอหนึ่งให้ทริคไปในคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูเข้าไปในช่องแล้วไปย้อนดูนะ บอกแล้วว่าวิธีลดแป้ง 1 ลดปริมาณถูกไหมถ้าใครใช้วิธีนับแป้งแลกแป้งไม่เป็นไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรียนหมอหนึ่งอยากเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วยตัวเองก่อนทำอะไร ตัดปริมาณออกครึ่งนึงสิ เคยกินข้าว2ทัพพีเหลือ1ทัพพี เคยกินขนมปัง2แผ่นเหลือ1แผ่น เคยกินผลไม้ทั้งหมด1กิโลนะให้มันเหลือแค่สัก 2-3 ลูกได้ไหม เห็นภาพป่ะนะครับเนาะและอีกวิธีหนึ่งก็คืออะไรการไม่กินแป้งซ้ำซ้อน เช่น มื้อนี้ฉันจะกินทุเรียนฉันจะไม่กินข้าว มื้อนี้ฉันจะกินขนมปังฉันจะไม่กินข้าว มื้อนี้ฉันกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะฉันจะไม่กินผลไม้ เห็นภาพไหมเราจะไม่เอาแป้งหลายๆอย่างมากินในมื้อเดียวกันแป้งเรามันจะเกิน เพราะเราจำเป็นต้องลดแป้งเพื่อไม่ให้มันเหลือเยอะแล้วไปเปลี่ยนเป็นไขมัน และอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายของเรายอมปล่อยไขมันออกมาก็คือการทำ IF นั่นเอง นะครับ บางคนบอกว่าคุณหมอครับไม่เคยรู้จักเลย IF คืออะไร ต้องบอกแบบนี้ก่อน IF เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Inter นะ intermittent จำไม่ได้ช่างมันไม่ได้อยากให้จำภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ fasting คำว่า fasting เนี่ยไม่ได้แปลว่าเร็วนะ fast ในที่นี้แปลว่าอดอาหารนะครับ intermittent แปลว่าเป็นช่วงๆ intermittent fasting เลยแปลว่าอดอาหารเป็นช่วงๆ เราเลยมักจะได้ยินคำว่าอะไร IF 16/8 เห็นไหมเลขมันรวมกันได้24เนาะ16 ข้างหน้าคือช่วงเวลาของการอด 8 ข้างหลังคือช่วงเวลาของการกินนะครับ หรือบางคนเขาทำ IF เท่าไหร่ IF 23/1 เคยเห็นไหมสุดโต่งมากนะครับหมอหนึ่งไม่ค่อยแนะนำให้ใครทำแบบนี้นะนักเรียนหมอหนึ่งเองก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเรากินข้าวแค่วันละ1มื้อจะเกิดอะไรขึ้นมันจะโหยลดน้ำหนักแล้วไม่มีความสุขนะครับเนี่ยอันเนี้ยบางคนเขาก็จะอด23ชั่วโมงแล้วก็กินวันละแค่1ชั่วโมงคือกินวันละ1มื้อก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่บางคนจะเคยได้ยินเนี่ยอันเนี้ยมากสุดคือ IF 16/8 คุณหมอคะใช่เลยค่ะพี่ทำแบบนี้ค่ะพี่เริ่มกินตอน8โมงเช้านะแล้วก็ไปหยุดตอน 16.00 คือ4โมงเย็นกินแบบนี้แล้วหลัง4โมงเย็นจนถึง8โมงเช้าอีกวันหนึ่ง16ชั่วโมงพี่ไม่กินเลยนะคะพี่กินแต่น้ำเปล่า ถามว่าผอมไหมช่วงแรกๆจะผอม ผอม 2-3 วันแรกรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเบาขึ้นแต่หลังจากนั้นลดต่อไม่ได้เลย เพราะอะไรก็หาสาเหตุไม่ได้อีกเหมือนกันแต่พอมาฟังคลิปหมอหนึ่งเลยรู้ว่าอ๋อคุณหมอขาเมื่อกี้คุณหมอพูดว่าร่างกายจะปล่อยไขมันออกมาให้ไปเข้าเตาเผาพลังงานเนี่ยมันจะต้องมีหลายขั้นตอนมากๆลดน้ำตาลลดแป้งทำ IF หนูว่าทำแต่ IF อย่างเดียวค่ะ แต่แป้งหนูอ่ะหนูยังไม่ได้ลดแป้งเลยแล้วก็หนูก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูกินข้าวเยอะไหมแต่พอได้เรียนกับหมอหนึ่งนะมีบางคนเข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP แล้วถึงรู้ว่าอะไรมึงรู้ว่าตัวเองกินแป้งเข้าไปเยอะมากๆส่วนคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักหมอหนึ่งบอกแล้วไม่จำเป็นจะต้องรู้อะไรเยอะแต่ให้ลงมือทำก่อนแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงคุณจะมีความเชื่อว่าคุณทำได้ก็ให้เริ่มจากการตัดปริมาณออกครึ่งนึงถูกไหมแล้วก็เริ่มจากการไม่กินแป้งซ้ำซ้อนแค่นั้นเองนะครับพอเริ่มทำเสร็จปั๊บคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าร่างกายเอาไขมันมาใช้ได้มากขึ้นรู้สึกว่าพุงยุบเร็วขึ้นสิ่งแรกเลยนะเวลาร่างกายเรามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าตอนนี้ฉันน้ำหนัก80ฉันลดน้ำหนักเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยพุงฉันจะต้องหายไปเลยไม่ใช่นะถ้าคุณน้ำหนัก80พุงคุณอาจจะเริ่มยุบคุณจะเริ่มรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นนะ5กิโลแรกหลังจากนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาคุณกว่าจะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนแปลงตอนเห็นชัดช่วงน้ำหนักอยู่ประมาณ60ต้นๆอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่าเพิ่งท้อทุกอย่างต้องใช้เวลาหมอหนึ่งจะพูดกับนักเรียนหมอหนึ่งตลอดว่าตอนอ้วนคุณใช้เวลาตอนผอมคุณก็ต้องใช้เวลาสิถูกไหมแต่บางทีใจเรามันไปแล้วอะว่าฉันอยากผอมเร็วๆอะบางคนถามหมอหนึ่งว่าคุณหมอคะเดือนหน้าจะไปงานแต่งค่ะขอลด20กิโลใน1เดือนได้ไหมคะถามน้ำหนักตั้งต้นเท่าไหร่ครับน้ำหนักตั้งต้น70ค่ะขอลดเหลือ50ใน1เดือนได้ไหมคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ ถูกเปล่าแต่ถ้าคุณน้ำหนักเริ่มต้น150คุณจะลดเหลือ130ใน1เดือนอย่างเงี้ยเป็นไปได้ โอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกตัวเองว่าเราจะทำไม่ได้แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ก่อนคุณอ้วนใช้เวลา1ปีแต่ถ้าคุณอยากจะผอมแล้วคุณมีความรู้คุณอาจจะใช้เวลาแค่3เดือนไม่ต้องใช้1ปีเนาะนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดคือข้อนี้แหละนะครับคืออะไรคือช่วงอด16ชั่วโมงร่างกายอดไม่มีอาหารเข้าไปร่างกายยอมเอาไขมันออกมาใช้ช่วง8ชั่วโมงนี้เป็นช่วงกินร่างกายจะเอาพลังงานจากสิ่งที่กินเนี่ยมาใช้แต่เราดันกินแป้งเยอะเรายังกินขนมหวานเรายังกินน้ำตาลอยู่มันก็เลยไม่ผอมเพราะร่างกายไม่ยอมปล่อยไขมัน ปล่อยแค่ตอนนอนแป๊บเดียวเองแต่ระหว่างวันนะกินสะบั้นหั่นแหลกน้ำตาลแป้งน้ำตาลแป้ง สุดท้ายร่างกายไม่ได้ใช้ไขมันเตาเผาจะดีแค่ไหนสิ่งที่ใส่เข้าไปไม่ใช่ไขมันก็ไม่ผอม เห็นภาพแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของพีระมิดความผอมผมบอกว่าคุณไป search ใน Google นะคุณไม่เจอหรอกคุณจะเจอแต่ผมเขียนคนเดียวเพราะอะไรเพราะผมดูแลนักเรียนที่ลดน้ำหนักมาประมาณ 30,000 คนแล้วกว่าจะมีคนติดตามเพจที่เป็นเพจลดน้ำหนักอย่างเดียวประมาณ YouTube 1 ล้านคน Facebook 1 ล้านคนเนี่ยนะครับผมใช้เวลาศึกษามาเยอะมากกว่าจะเจอว่าอ๋อนี่คือการลำดับที่ถูกต้องที่ทำง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยเวลาลดน้ำหนักคืออะไรเอ่ย ปรับสิ่งที่เรียกว่าสารอาหารปรับยังไงงดเครื่องดื่มและขนมที่มีน้ำตาลลดปริมาณแป้งอันได้แก่ข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้นะครับคุณหมอคะแล้วถ้าไม่อิ่มล่ะคลิปก่อนๆหมอหนึ่งพูดไปแล้วให้กินโปรตีนเราไม่อิ่มจากการกินข้าวแต่เราจะอิ่มจากการกินโปรตีนอันได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เห็นไหมหมอหนึ่งไม่ได้พูดถึงอาหารเสริมเลยนะถ้าใครเห็นคนเอาคลิปหมอหนึ่งไปติดป้ายขายอาหารเสริมบอกไว้เลยว่านั่นคือของปลอมนะครับหมอหนึ่งไม่มีขายอาหารเสริมใครติดตามผมมา 6-7 ปีจะรู้ว่าผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าผมไม่ขายอาหารเสริมเนาะเราลดน้ำหนักแหละขอแค่มีความรู้เราก็ผอมได้แล้วเนาะโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่สำคัญคือเรื่องสารอาหารเดี๋ยวคุณก็พอมีความรู้คุณก็จะอยากรู้ต่อว่าแล้วไขมันกินยังไงใยอาหารกินยังไงนะครับและ step ที่2คือเรื่องของการจัดเวลาการทานที่เรียกว่าการทำ IF ถ้าคุณทำข้อแรกถูกนะกินอิ่มกินโปรตีนอิ่มการทำ IF ของคุณจะง่ายมากแล้วถ้าคุณทำ2ข้อนี้ถูกจะเกิดอะไรขึ้นครับร่างกายก็จะปล่อยอะไรจะปล่อยไขมันออกมานี่คือเหตุผลว่าทำไม step ที่3หมอหนึ่งถึงค่อยสอนเรื่องการสร้าง เตาเผาพลังงาน เห็นภาพยังมันมีเหตุผลทั้งหมดเลยนะว่าทำไมเราต้องทำอะไรก่อนหลังบางคนเริ่มต้นมาไม่รู้จะทำอะไรฉันขอออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมงก่อนละกันแต่ร่างกายใช้แต่น้ำตาลกับแป้งผอมไหมไม่ผอมไม่ผอมแล้วเป็นไงโหฉันทุ่มเทสุดชีวิตแล้ว1เดือนไม่ผอมฉันท้อฉันไม่ทำแล้วระบบเผาผลาญฉันไม่ดีไม่จริง เราแค่ทำไม่ถูกนะครับแล้วพอเราผ่าน3 step แรกไปแล้วอย่างที่บอกเนาะเราก็จะเจอปัญหาในการลดน้ำหนักเช่นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยคือปัญหาน้ำหนักนิ่ง หลายคนติดตามหมอหนึ่งเอาคลิปฟิล์มของหมอหนึ่งไปนั่งทำเสร็จปั๊บคุณหมอคะลดไปได้เยอะเลยค่ะแต่ติดปัญหาน้ำหนักนิ่งแล้วแก้ไม่ถูกอันนี้เราต้องมาดูเป็นคนๆไปว่าปัญหาน้ำหนักนิ่งเกิดจากเรายังปรับได้ไม่เต็มที่จุดไหนหรือเปล่าหรือมันนิ่งเพราะเราต้องกระตุ้นระบบเผาผลาญก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะครับนะแล้วก็ step สุดท้ายคือหลายคนนะแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งได้แล้วได้น้ำหนักที่พอใจแล้ว อย่าพลาดข้อนี้เด็ดขาด ถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับว่ากินยังไงให้ลดได้ยั่งยืนเนี่ยสุดท้ายนะคุณก็จะกลับไปโยโย่แล้วต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ซึ่งมันจะน่าเสียดายมากๆนะครับหวังว่าวันนี้จะเข้าใจมากขึ้นว่าที่มาของพีระมิดความผอมวันนี้มันคืออะไรนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับคนผอมประจำวันนี้นะครับหมอหนึ่งจะเอาคนผอมประจำวันนี้มาเปิดคลิปปิดคลิปให้ทุกคนได้กำลังใจว่าเอ้ยเอาว่าคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้คนผอมคนถัดไปที่จะได้มาลงในช่องหมอหนึ่งจะต้องเป็นเรานะครับคนนี้เนี่ยเขาเข้าเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP กับหมอหนึ่งไปเมื่อประมาณ12วันที่แล้วเองคุณลองนึกดูว่าถ้า12วันที่แล้วเป็นเราที่เริ่มต้นลงมือทำเราจะผอมไหมผอมสิคนนี้ลดไปแล้ว2กิโลดีใจมากค่ะแล้วเราก็จะเริ่มมีกำลังใจในการทำต่อนะครับอีกคนหนึ่งเริ่มเข้าคอร์สแบบจริงจังนะครับเริ่มไป1สัปดาห์เองนะถ้าคุณเริ่มต้นตอนนี้อีก1สัปดาห์คนที่ผอมก็คือคุณนั่นแหละนะครับมีคนทักหลายคนมากๆว่าไปทำอะไรมาทำไมผอมทั้งๆที่เรายังทำได้ไม่เต็มที่เลยแต่ว่าคนรอบข้างเริ่มทักแล้วเพราะอะไรเพราะคุณมีความรู้นะครับหมอหนึ่งบอกเลยว่าคนที่อยากผอมเนี่ยสุขภาพดีอยากผอมแบบสุขภาพดีเนี่ยนะคุณต้องมี3อย่างจำไว้เลยนะ1คุณต้องมีความรู้หมอหนึ่งถึงพยายามพูดซ้ำพูดแล้วพูดอีกและก็ขอให้คุณได้ลองเอาไปลงมือทำพอคุณเอาไปลงมือทำเล็กๆน้อยๆแล้วร่างกายเริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง7วันแรกรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นคุณจะมีสิ่งที่2คือความเชื่อคุณจะเริ่มเชื่อว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้ว่ะคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้คุณหมอหนูต้องทำอะไรอีก เห็นไหมและสุดท้ายคือคนเราจะทำได้ยั่งยืนนานๆเราต้องอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมนะง่ายๆเลยเข้ามาฟังคลิปผมบ่อยๆบางคนเนี่ยฟังซ้ำฟังจนหมดทั้งช่องเลยนะบางคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนเนี่ยฟังคลิปจนครบ21บทยังนั่งฟังย้อนแล้วย้อนอีกเพราะมันทำให้เขาอยู่ในบรรยากาศที่รู้สึกว่าเขามีกำลังใจ อย่าลืมนะความเชื่อความรู้แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีมันจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับเนาะก็หวังว่าวันนี้จะได้ทั้งความรู้แล้วก็กำลังใจอย่าลืมมาไปลงมือทำนะครับส่วนใครที่ถามมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าอยากเรียนกับหมอหนึ่งด้วยนะครับทำยังไงก็ให้แอดไปที่ Line @healthyhero นะครับจะมีทีมงานคอยดูแลอำนวยความสะดวกสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนว่ามีโรคประจำตัวไหมนะครับแล้วก็เราเรียนอะไรกันยังไงบ้างนะครับอธิบายคร่าวๆก่อนก็คือคอร์สเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของหมอหนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ21บทหลักซึ่งถามว่าเราเรียนอะไรเราก็เรียนครอบคลุมพีระมิดความผอมทั้งหมดสารอาหารปรับเรื่องน้ำตาลแป้งสอนครบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิธีการนับแป้งแรกแป้งข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้โปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้การอ่านฉลากโภชนาการกินไขมันยังไงของมันของทอดให้ไม่อ้วนใยอาหารดูยังไงนะครับ IF มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่านักเรียนของหมอหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนครบทุกสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นบางคนก็ทำงานเช้าบางคนทำงานกลางคืนบางคนทำงานไม่เป็นเวลาเข้างานเป็นกะบางคนไม่รู้จะปรับยังไงก็หมอหนึ่งมีตัวอย่างให้แล้วก็ปรับให้ด้วยว่าอ่ะถ้าอาชีพแบบนี้ลองปรับเวลาแบบนี้สิแล้วท้ายบทแต่ละบทหมอหนึ่งเปิดโพสต์ให้ถามคำถามได้ด้วยเพราะนั้นบางคนที่ไม่รู้จะปรับ IF ยังไงเขียนตารางเวลามาหมอหนึ่งเข้าไปช่วยให้ด้วยโอเคไหมหมอหนึ่งตอบคำถามเองนะครับแล้วก็การสร้างระบบเผาผลาญทำยังไงบางคนออกกำลังกายหนักไม่ได้นักเรียนหมอหนึ่งเนี่ยมีตั้งแต่อายุ80น้ำหนัก 150 บางคนเนี่ยแรงขาไม่ค่อยดี แต่ทำยังไงเราถึงจะลดน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะครับแต่ละคนมีข้อจำกัดแตกต่างกันไปก็จะมีวิธีช่วยนะครับบอกนักเรียนหมอหนึ่งออกกำลังกาย 10-15 นาทีเองวันแรกๆผอมแล้วเพราะอะไรเพราะว่า2 step แรกเขาทำถูกต้องนะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยของคอร์สที่หมอหนึ่งประทับใจมากๆคือเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งหลายคนเนี่ยไปตกม้าตายอยู่ตรงนี้แหละคือพอลดไปได้ระยะหนึ่งน้ำหนักนิ่งแก้ไม่ถูกสุดท้ายไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หรือบางคนผอมแล้วได้น้ำหนักที่พอใจแล้วแต่ไม่รู้จะกินยังไงให้ไม่กลับไปอ้วนอีกอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็จะสอนครบทั้งหมดเลยอยู่ใน 21 บทหลักซึ่งเราจะเรียนกันในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับเข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เข้าเรียนที่ไหนก็ได้นะครับว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้าไปเรียนแล้วเป็นคอร์สตลอดชีพด้วยใครสมัครตอนนี้จะได้สิทธิ์ในการอัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพและหมอหนึ่งตอบคำถามในกลุ่มจนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่คุณเนี่ยรู้สึกพอใจโอเคไหมแล้วก็พิเศษสุดๆนะครับหลังจากที่เราลดน้ำหนักกันไปแล้วเนี่ยใครที่ไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพสามารถเอาผลตรวจสุขภาพมาให้หมอหนึ่งช่วยดูได้ด้วยซึ่งผลเลือดผลตรวจสุขภาพบางอย่างมันจะสามารถบอกระบบเผาผลาญเราได้ด้วยว่าระบบเผาผลาญเราเป็นยังไงโอเคไหมนะครับซึ่งตอนนี้ใครที่จะสมัครเข้ากลุ่มก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยเนาะเป็นคอร์สเรียนในกลุ่ม Facebook แบบตลอดชีพนะครับในราคาเพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ 3,900 บาทคอร์สตลอดชีพเรียนครบทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อยาลดน้ำหนักอาหารเสริมหรือคอร์สอะไรอีกแล้วนะครับเนาะก็ใครที่สนใจนะครับอยากเป็นนักเรียนของหมอหนึ่งด้วยนะครับก็ add ไปที่ไลน์นี้นะครับแล้วก็แจ้งทีมงานว่าสนใจสมัครเรียนนะครับหลังสมัครแล้วก็สามารถเข้ากลุ่มเรียนได้เลยนะครับก็พบกันในกลุ่มเรียนนะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตดูรายละเอียดทางขวามือนะครับแล้วพบกันนะครับ